Sehr gut. Weiter.
เอ่อ
อ่ะเดี๋ยวนะ หมด เดี๋ยวครู อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ขอเลื่อนหน่อย ยะ Seit
Seit wann studierst du? Studiert ihr? Studieren Sie?
อืม Guess เดามาเลย Was heißt das auf Thai oder auf Englisch? ลองเดาสิ
เธอเธอเรียนเวลาไหน
Seit wann Was heißt seit wann? เวลาไหนก็คือกี่โมงก็คือ um um wie viel Uhr แปลว่ากี่โมง แปลว่า what time ค่ะ Seit wann
คุณเรียนตอนไหน
ตอนไหนกับเมื่อไหร่มีค่าเท่ากัน วันก็คือเมื่อไหร่ แต่ครูถามแค่คำว่า seit wann นะ seit wann น่าจะแปลว่าอะไรคะ เทียบกับอังกฤษสิ มันก็คล้ายอังกฤษนั่นแหละ อืม วันแปลว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษ
วัน
ฮะ
เวน
ภาษ when ใช่ไหม
เวน
อ่ะ วันคือ when เพราะฉะนั้น seit wann น่าจะแปลว่าอะไร มันคล้ายๆกันเลยค่ะ Seit น่าจะแปลว่าอะไร seit wann มัน S เหมือนกันนะลูก S อะไร S S แล้วก็ when S อะไรดี เป็นคำถาม S I อะไรอะ S I อะไร
เวนชูต
ฮะ
เวนชูตอ่ะ
S โอ้ย my god เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวครูเขียน S ให้ดู S I อ่ะ S เนี่ย seit wann เท่ากับอะไร ไหนลองเดาซิมันเป็นคำถามเหมือนกัน
อืม
ไม่ถ้าเราได้วิชาการเดานะ เราจะไม่ต้องจำทุกอย่าง เราจะมีเซนส์เยอะขึ้นมาก เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เติมตัวอักษรมาสิสามตัว อ่า do you learn อ่ะ มันพูดอย่างนี้ได้ไหมในอังกฤษอ่ะ น่าจะได้นะ ฮะ เติมตัวไหนดี เดามาสิเดามาเร็ว เออครูใบ้สุดๆแล้วนะเนี่ย เอส ไอ นี่น่าจะอะไรอะ แล้วใช้หน้าเว้นด้วย เออมันไม่ใช่ดูหรือเปล่านะ มันต้องเป็นอะไร เออใช้ว่าอะไรเนี่ย have หรือเปล่า <laughs> studied หรือว่าถ้าเป็นอังกฤษเนาะ เออ สอนอังกฤษตอนนี้ เป็น tense present perfect ใช่ไหม ถ้าเราเห็นตัวนี้ปุ๊บต้องเป็น present perfect ทันทีคืออะไรคะ มี for ด้วย มี for กับมีคำว่าอะไรคะ for แปลว่าเป็นเวลาใช่ไหม และอีกคำแปลว่าตั้งแต่ค่ะลูก ตั้งแต่พูดว่าไง ตั้งแต่คะ
อ๋อ
คะเนี่ย
Since
เออครูว่าครูก็ใบ้สุดๆละอ่ะ seit wann ก็คือ since when โอเค เราพยายามเดาบางทีเราเรามันก็คล้ายๆอังกฤษนั่นแหละบางคำเนาะ โอเค good อ่า โอเค was bedeutet das
เอ่อ
auf English
เรียนเออเธอเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า ถูกต้อง อ่า ต่อไปค่ะ พวกเธอเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ
พวกเธอเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า โอเค Weiter
Welchen
แม่เนี่ยนะ welchen
Welchen
ไม่ชอช้างนะคะ ตัวเซฮาฟันไม่ติดกันนะคะ welchen
Welchen
แน่ใจว่าฟันไม่ติดกัน ติดไหม
ไม่ติด
อ๋อ ไม่ติด welchen อีกรอบสิ
Welchen Welchen
นอกจากฟันไม่ติดกันแล้วมีลมออกด้วยค่ะ welchen คือแบบลิ้นลิ้นก็ไม่ต้องเอามาเยอะค่ะ
Welchen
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 อ่าฮะ ดูมันฟังดูชอช้างยังไงลูก welchen ไม่เป็นไร อ่า welchen ยะ
Welchen Beruf
เชนเชน
lernst
ชอ
du? Lernt
เชนคือคือไม่ใช่ฟันไม่ติดกันอะแต่ฟันห่างกันเลยแหละ
ihr?
welchen
Welchen
เออ ฟันห่างกันเลยนะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบติดนะ ฟันห่างห่างกันเลย welchen อ่ะฮะน็อกไหมมา
Welchen Beruf
อย่า
lernst du?
lernst ไม่ learns ค่ะ
Learn
lernst ค่ะ เราเราเราเรียงคำเราเรียงเราเน้นสระไง
lernst
lernst สระเอไงค่ะ
Lernst
Welchen Beruf lernst du ซัก
Welchen Beruf lernst du?
อ่าฮะ เธอเรียนเธอเรียน
Lernt ihr?
เธอเรียนวิชาชีพอะไร อยู่ อ่า แล้วก็พวกเธอแล้วก็ lernen Sie คุณนะ อ่า เธอเรียน
ค่ะ
เธอเรียนตัวไหนอย่างเงี้ย โอเค weiter
Arbeit und Beruf.
Good อันนี้ครูไม่แน่ใจมันแปลมันแปลว่าอะไรเนี่ย Arbeit ก็คืองานใช่ไหมคะ
ค่ะ
Beruf น่าจะแปลว่าแบบวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันจะเน้นว่าแบบอ่าเหมือนเราจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนจะทำงานไม่ตรงสายอ่ะ อืม ใช่ ไม่รู้แปลเป็นไงเหมือนกัน โอเคไว้ทะงานและวิชาชีพอะมั้งอืม
Was Was bist du
ตัวนี้เลย
von Beruf?
อ่ะก็คือแป๊บนึงนะ ก็คือเธอทำงานอะไรนั่นแหละ อืมโอเคโอนต่อไปค่ะ อ่านที่ชี้นะ
Was seid ihr von
Von
von Beruf?
Ja, weiter.
Was sind Sie von Beruf?
มันก็คือแบบ is am are นั่นแหละ มันก็คือประมาณว่า อืมทำงานอะไรนั่นแหละ เธอเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นหมายถึงงาน หมายถึงตำแหน่งงานนะ อันนี้ก็คือ are อันอันนี้ใช้
ค่ะ
bist ใช้กับ du Ich bin du bist ihr seid sie sind er sie es ist นะคะ er sie es ก็คือ he she it ist เนาะ ก็แปลว่า อืม เป็นเป็นอยู่คือนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แปลว่าอะไรนี่ แล้วก็ใช้กับบางคำได้ แปลว่ากำลังเหมือนกัน เช่น ich bin gerade auf dem Weg อย่างเงี้ย ก็คือฉันกำลังไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่ามันจะมีคำว่า gerade พ่วงด้วย
ค่ะ
gerade ก็คือตรงหรือว่ากำลังนะคะ โอเค weiter ก็ตอบว่า ich bin ich bin Lehrerin อย่างเงี้ย
Hast du
ich bin Lehrerin
noch
อืม ฉันเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ weiter
Hast du
อ่ะข้ามมาเลย
Äh, ein, eine Arbeit,
Oder?
einen Job,
Job.
Job.
Ja, gut. Weiter, habt ihr.
Hast du, äh, sorry, habt ihr eine Ar- Arbeit, einen Job?